Hello Hello Good morning ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆไม่เกิน 7 โมงนะของเช้าวันพุธที่ 22 เรามาดูกันหลังจากเมื่อวานนี้นะครับ เอาต้นอ่อนน้องกันนะครับ ที่เราแช่น้ำแล้วก็เก็บไว้ในทิชชู่นะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ 4 วันได้นะ แล้วก็ตั้งแต่เกินสิ รวมๆแล้วตอนเนี้ยรวมๆแล้วตอนนี้ประมาณสักเกือบ 10 วันได้นะครับ ตั้งแต่เอาเมล็ดมาคัดนะครับ แช่น้ำนะครับ ประมาณ 2-3 วันถึง 4 วันนะครับ แล้วก็อยู่ในทิชชู่อีก 2-3 วันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณสัก 7-8 วันเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาลงดินไปคืนหนึ่งก็ 9 วันไม่เกิน 10 วันนะครับ ตอนนี้น้องกันนะครับ เห็นไหมฮะ เริ่มแทงยอดมาแล้วนะครับ แต่ใบยังไม่ออกนะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมหยิบออกมาให้ดูเลยดีกว่า นี่เห็นไหมเนี่ยเริ่มแทงยอดออกมาแล้วครับนี่สูงกว่านะเห็นไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยเริ่มแทงยอดมาแล้ว เนี่ยนะ ยอดขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้ด้วยนะ เมื่อวานนี้นี่ยังแบบว่าพอดีกับดินเลยตอนนี้สูงขึ้นมาแล้วครับนะ นี่ นะครับ นี่โอ้โหอันนี้สูงเลยอันนี้ยูปี๊ดเลยยาวปี๊ดเลยนะครับ ยาวปี๊ดนะครับ นะครับ เติบโตขึ้นมาแล้วครับผมอายุก็ตั้งแต่เริ่มแช่น้ำอ่ะไม่เกิน 10 วันนะครับ 7-8 วันประมาณนี้นะครับผมนะครับ หลังจากแช่น้ำ3 วัน 4 วันนะครับใส่ทิชชู่อีกครับ2 วัน 3 วันเนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อวานลงดินนะครับ มาวันนี้นะครับ ประมาณ 8 วัน 9 วัน ไม่เกิน 10 วันง่ายๆนะครับนี่ครับ ตั้งแต่เริ่มเพาะไม่เกิน 10 วัน พอลงดินแล้วคุณจะได้ต้นนะครับ อ่อนนะครับ ที่แทงยอดมานะครับ ลักษณะเนี่ยประมาณนี้ นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็อัตราการงอกก็ประมาณ 60% นะครับ <coughs> ใช้ทั้งเม็ดเมล็ดทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยประมาณสัก100 เม็ด100 เมล็ด นะครับ งอกมา50 กว่าเมล็ดนะครับ เกิน55นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าใบอ่อนจะออกวันไหนนะครับผมเดี๋ยวมาตามดูกัน อันนี้ต้องคอยระวังมดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวต้องคอยระวังมด เดี๋ยวต้องหายา โรยกันมดมาโรยตรงนี้ไว้หน่อยเพราะเดี๋ยวมันไต่ลงมา แล้วมากินยอดอ่อน มดชอบมากเลยครับ มากินยอดอ่อนต้นกัญชาเนี่ยต้องคอยระวัง โอเคครับผม สุขกันเถอะเรา ทัชชา